กับน้องสาวคนสวย เล่นละคร
ไหนคะไหนไหนใครสวยคะ
เธอนั่นแหละเล่นละครเก่งมากเดี๋ยวนี้
คะ
เล่นละครเก่งมาก
อ๋อ อะไรปางทองเหรอคะ
หลายบทเลยอ่ะเรื่องที่แล้วที่เล่นกับแต้วก็แบบว้ายปังมาก
เดี๋ยวมีอีกเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยค่ะ
ใครจะเชื่อว่าแอปก็ร้ายได้
อุ้ยอันนั้นมันในละครตัวจริงร้ายกว่า
ถามคำถามหนึ่งทุกวันนี้ไถมือถืออ่ะแอปเธอรู้ไหมฉันเห็นอะไร
ค่ะ เห็นอะไรคะ
คู่จิ้นน่ะกับนนคุณนะคืออะไรอ่ะ
ใครบอกว่าเป็นคู่จิ้นคะ
ฉันนี่แหละบอกว่าฉันดูฉันมีความสุขมากเป็นอีกหนึ่งด้อมที่ฉันดู
ขอบคุณค่ะ อ๋อ happy นะ
happy สิ
อุ้ยถ้าพี่บอย happy แอฟถ้าพี่บอย
อยาก
happy แอฟก็ happy ค่ะ
แม่อยากให้เป็นอย่างนี้ไปนานๆเลยอ่ะ
อ๋อไปบอกเขาให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
เอาก็พี่บอย happy ไงพี่บอย happy
ไม่ใช่ฉันคนเดียว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยววันนี้ได้เจอแล้วเส้นได้ไหมคะร้านอาหารนะคะ
พระมนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอให้เรียนเชิญไปออกเจแล้วไปกันไหมล่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวขอออกเจแล้วไป เส้นขอโต๊ะดีๆริมน้ำ
ได้โต๊ะ VIP เลยแต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ
นี่ ค่ะ
เรามีความสุขมากเลยอ่ะ
ทำไมคะ
กับแบบว่าเวลาแบบว่าคนสวยลูกหนึ่งแล้วอยู่กับหนุ่มสุดหล่อ อ่ะจริงไหม
ค่ะ
คนแซวเยอะป่ะใช่ไหม
คนแซวโอ้ก็กล้าแซวบ้างไม่กล้าแซวบ้างแต่มีพี่บอยนี่แหละที่กล้าแซวค่ะ
เอาฉันชอบฉันเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาถามตรงๆ
หรอ ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้มากกว่าการโปรโมทละคร
นี่ยังไม่ได้โปรโมทในละครยังไม่รู้ว่าจะออนเมื่อไหร่เลยค่ะ
ก็ใช่ไงฉันถึงบอกไงว่าขอให้มากกว่านั้น
ขอสาธุ
ฉันชอบแม่แอฟอยู่กับเขาแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วว่าเวลาคนไปถามแม่แอฟก็จะดูอารมณ์แบบ แบบว่า
เอาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วตลอดเวลาไม่เคยอารมณ์เสียนะพี่บอย
สดชื่น นี่เรารู้ตอนนี้กับพี่สันละครเรื่องใหม่เป็นไงบ้าง
โอ
เล่นเป็นแบบว่าเรื่องนั้นดูอารมณ์ดูแบบบทเยอะดูเชิดเฉือน
้ ก็เป็นแบบ ชีวิตจริงมากๆค่ะหมายถึงว่าเป็นชีวิตจริงของผู้หญิงไทยหลายๆคนที่แบบต้องเจอทั้งปัญหาชีวิตคู่แล้วก็ปัญหาครอบครัวอันนี้แอฟทุ่มเต็มที่เลยสำหรับเรื่องนี้รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้หญิงปัจจุบันในการใช้ชีวิตคู่แล้วก็ครอบครัว
เราเค ยคุยกับแอปเนาะแบบกลับมาเล่นละครในรอบเป็น10 ปีจากเมื่อก่อนแบบ
ใช่
ไม่ได้กล้อง HD มาเป็น HD
โอ้ใช่ค่ะ
เคาะสนิมอะไรเงี้ย
อันนี้มาแบบหลุดเหมือนหลุดมาอีกยุคนึงค่ะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
ไม่ แต่ตอนแอปตอนนี้แอปเล่นละครลึกแล้วก็เล่นละครได้แบบ เข้มข้นมากขึ้นอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะก็
เพราะอะไรเพราะเป็นแม่
พยายามให้
แล้วเอาบทตรงนั้นมาด้วยไหมหรือยังไง
แอฟว่าอายุแล้วก็ประสบการณ์ค่ะที่มันจะช่วยแล้วก็ แต่ละเรื่องจริงๆมันก็ feel ไม่เหมือนกันอย่างที่ผ่านมามันก็จะเป็นแบบดราม่ามากๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องปัจจุบันที่ถ่ายกับพี่สันแอฟว่าอันเนี้ยมัน
แต่เธอเล่นเก่งอ่ะ
real มากๆ
วันก่อนเจอน้องเป้ยปันวาดบอกว่าเล่น ละครกับพี่แอฟชอบพี่แอฟมาก
ตอนนี้เราเป็น best friend กันค่ะค่ะในเรื่องเป็นสามแม่ครัว
จริงไหม
ก็จะมีพี่แอนอลิชาอีกคนแล้วก็มีพี่เป้ยแล้วก็มีแอฟเป็นแก๊งสามสาวแล้วก็เป็นแบบคือมันจะแบบเรื่องนี้ real มากๆเลยเป็นสาวในยุคปัจจุบันที่แบบบางคนไม่ได้แต่งงานบางคนแต่งงานไม่ได้มีลูกบางคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เธอรู้ป่ะ ไอ้เป้ยมันบอกพี่บอยบอกว่าเนี่ยเล่นละครกับพี่แอฟแล้วประทับใจแอฟมากบอกแกร้ายกับเขาอยู่แล้วแกต้องไปตบเขาใช่ไหมนางบอกไม่
อะไรนะ ไม่เลย
นางบอกไม่เรื่องนี้นางไม่ตบแอฟ
แล้วบทเป้ยคือน่ารักสุดๆแล้วเป้ยยิ่งเล่นนะยิ่งแบบน่ารักมากๆมีแต่ทุกคนชมเลยค่ะเป็นเพื่อนที่แบบอุ๊ยไม่เอาเล่าไม่ได้
เราไม่ได้แล้วเรื่องนี้ก็คือ
<laughs> ไม่ได้ลืม
พระเอกเป็นเด็กอีกแล้วว่า
อ๋อใช่
ทำไมเคมีคนสวยอย่างแอฟต้องแบบว่า เด็กไงพระเอกเป็นเด็กไง
เขาอาจจะหารุ่นไม่เล่นด้วยไม่ได้แล้วก็เลยมีแต่เด็ก
แต่ช่วงนี้ละครเยอะเราให้กำลังใจนะคะติดตามขอบคุณแอฟมากเลย
ทุกเรื่องทุกเรื่อง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
น่ารักกับพี่บอยตลอดแล้ววันนี้ก็สวยมากสวยมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ดีใจได้เจอกันแบบว่าตามสถานที่ต่างๆ
เดี๋ยวเราจะได้เจอเยอะขึ้นแล้วไงเพราะว่าพี่บอยก็แบบว่าไม่ได้เป็นนักข่าวเต็มตัวแล้ว
แต่ก็ยังเป็นวิญญาณนักข่าวอยู่นะคะ
ทำไงได้อะคะเราอยากรู้เพราะเรามีความสุขกับการไถมือถือแล้วเจอ นนกุลนู่นนี่นั่นรับแขกไม่ไปญี่ปุ่นไม่ไปญี่ปุ่นเพราะต้องดู
ตกลงเป็นคนเขียนเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฉันไม่เคยฉันไม่อินเลยใช่ไหมแอปพี่ไม่อินเลยแล้วพี่ก็ไถแล้วมันก็มีคนชอบแบบ voice เสียงใน YouTube อะว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นจนกูอินเลยอะ อินเลยอะแล้วก็แบบว่า
อะไร happy ก็เสพไป
คืออะไรอะ แอปคืออะไรอะอะไร happy ก็เสพไปว่ะ
เอาก็หมายถึงพี่บอยไงคะ
อ่ะพูดถึงแฟนคลับที่เชียร์พูดกับเขาหน่อยเขาเชียร์เธอนะเขาเชียร์เธอนะ
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับละครเรื่องล่าสุดค่ะช่องวันค่ะคดีรักร้างค่ะ
แล้วก็มีของ
ให้แฟนคลับมาเชียร์
มี GMMTV ไงใช่ไหมที่เล่นกับนนท์อะ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าอันนั้นก็ถ่ายทำเสร็จมา ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วใช่ค่ะยังไม่ได้ on ฝากติดตามเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตว่าจะ
มานานแล้วยังไม่ได้ออน ฉันชอบมาก
on เมื่อไหร่เดี๋ยวจะรบกวนพี่บอยนะคะโปรโมท
ยินดีค่ะแต่ตอนนี้นะคะรอ
แต่ว่าวันนี้เรามาโปรโมทอะไรคะ
คนสวยไปหมูกระทะ คริสติน่าควีนค่ะ เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันนะคะ
ซึ่งพี่บอยจะหาบัตรให้ด้วยแล้วก็จะเส้นร้านอาหารให้ด้วยนะคะ
ได้เรียนเชิญขอให้ได้ไปค่ะเรียนเชิญเป้ยไปด้วย
นะ
บ๊ายบายขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณนะคนสวย
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ